บุฟเฟ่ปูไข่ดอง กุ้งดองที่กำลังมาแรงที่สุดในพศนี้ อืม โอ้โห ปูอย่างเดียวคุ้มแล้วนะเนี่ย มา กับกิมจิ อืม อืม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้ว
ขออีกรอบหนึ่ง
ขออะไรอีกรอบหนึ่ง ชอบมาขออะไรหลายๆรอบ คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกินร้านบุฟเฟ่ปูไข่ดองที่บอกเลยว่ากำลังอินเทรนด์มากๆเลยนะ คือเป็นร้านที่แบบเพื่อนฝูงต่างๆชอบไปกินลง story บ้างหรือลงรูปบ้าง เราก็เห็นแล้วเราก็แบบอุ้ยน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าเรื่องการจัดฟันของข้าวเม่านะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเพราะว่าเผื่อใครที่สนใจกำลังอยากจะจัดฟันใสหรือเคยจัดฟันแล้วฟันล้มอะไรเงี้ย
อ่า
ได้เหมือนกันคล้ายๆพี่การเป็นเคสเดียวกัน ก่อนที่จะตัดสินใจจัดฟันนะคุณผู้ชมข้าวเม่าก็หาข้อมูลมาเยอะมาก แล้วก็มาเจอแบบมันขึ้นโฆษณาเนาะเป็นเหมือนสปอนเซอร์ใน
อ่า
Facebook เวลาเดี๋ยวนี้มันฉลาดมาก เวลาเราพูดว่าเราอยากทำอะไร
พูดอะไรไป
Facebook มันขึ้นมาให้เราตลอดเลย แล้วตัวนี้ก็เด้งขึ้นมาคุณผู้ชมเป็นเซนยุ่มบอกว่าจัดฟันใสราคาไม่ถึงแสน
อ่า
เขาก็แบบเป็นไปไม่ได้ คือจัดฟันใสต้องแสน up จัดฟันใสต้องแสน up ก็เลยลองทักไปส่งรูปฟันไปประเมิน
อืม
คือเขาส่งรูปฟันไปประเมินฟรี ไอ้ที่บอกไม่ถึงแสนน่ะ ไม่ใช่เก้าหมื่นนะ
เท่าไหร่
ห้าหมื่นกว่าบาท
อ๋อครึ่งเดียว
one price ราคาเดียว เขาบอกว่าไม่ว่าจะจัดยากจัดง่ายจะต้องใช้กี่สัปดาห์อะไรเงี้ย one price เลยราคาเดียว และที่สำคัญพบแพทย์แค่สองรอบ รอบแรกคือตอนที่เราเข้าไปพิมพ์ฟัน
อืม
อืม แล้วก็รอบที่สองพิมพ์ฟันเสร็จผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน เขาจะเรียกเราเข้าไปรับอุปกรณ์ เพราะอุปกรณ์เนี่ยต้องสั่งทำมาจากต่างประเทศเนาะ
อืม อืม
ก็คือพบคุณหมอแค่สองครั้งเท่านั้นเอง คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้ใส่อยู่นะ นี่
อืม
ตอนนี้ใส่อยู่ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์จัดฟันใสไง จัดฟันใสเนี่ยดีหลายอย่างคุณผู้ชมหนึ่งคือเวลาเราจะทานอาหารมันถอดได้
อืม
กลายเป็นคนปกติที่ไม่มีอะไรมาติดฟันเรา แล้วก็เอาจริงเขารู้สึกว่าการจัดฟันใสเนี่ยมันทำให้ฟันเราไม่คมเนี่ย เวลาไปทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยเจ็บ
ทำอะไรหรอ ทำอะไรหรอ
กันน้ำแข็งอะไรอย่างงี้อ๋อไม่ไม่เจ็บมาก
อ๋อ ฟังไม่ขึ้นนะกันน้ำแข็งอะ
หรอ
กันน้ำแข็งมันต้อง
กัดเพื่อนเล่น กัดแขนเพื่อน
<laughs> เสียอาการอ่ะเราอ่ะ
ดังนั้นนะครับคุณผู้ชมใครสนใจดัดฟันกับเซนยุ่มก็สามารถที่จะส่งรูปฟันไปประเมินฟรีได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะ ขำอะไร ราคาเดียวเขาว่ามีโค้ดส่วนลดให้ด้วยเขาส่งโค้ดส่วนลดมาให้ใครใช้ส่วนลดนี้จะจาก ห้าหมื่น กว่าบาทอะจะเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเน็ต เน็ตเลยก็คือเน็ตจริงๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วเหมาะสำหรับคนที่อยากจะจัดฟันไม่เคยจัดฟันมาก่อนหรือเคยจัดฟันแล้วรู้สึกว่าฟันมันล้มมันแบบมันมันไม่เป็นอย่างที่ควรอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าจัดฟันใสมันสะดวกมากนะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดจัดฟันใสราคานี้ก็ไม่ต้องไปจัดฟันแบบเหล็กแล้วอะเพราะว่ามันมีข้อดีมากกว่ากันเยอะอย่างที่บอกว่ามันไม่เกี่ยว
ใช่ คือราคามันก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ราคาไม่ต่างมีข้อดีมากกว่าเยอะมาก
ใช่
บอกเลยว่ามันทำให้ฟันไม่คมอืม
<laughs>
ผู้ชมข้างหลังเรานี่เป็นแบบว่าตู้ปลาใส่หอยใส่ปูใส่ปลาแบบว่ามีสีฟ้าฟ้าแบบนี้บรรยากาศข้างหลังเหมือนอยู่เกาหลีแต่แดดที่แผดเผาเราอยู่นั้นก็ได้เตือนสติว่าอ๋ออยู่เมืองไทยนี่เอง <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยคุณผู้ชมครับวันนี้เขามาอยู่ที่รัชดาซอยสามแยกหนึ่ง มากินร้านปิ้งย่างเกาหลีบุฟเฟ่ปูไข่ดองกุ้งดองที่กำลังมาแรงที่สุดในพศนี้ Shall We Meat นี่ตั้งชื่อแบบน่ารักน่ารักก่อนเข้าไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยอ่าถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์พี่การสัญญาว่าจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนี่ บุฟเฟ่เขามีสี่ราคาด้วยกันเลยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุณผู้ชมครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคุณผู้ชมต้องเลือกระหว่างซีฟู้ด steam หนึ่ง เอ่อซีฟู้ดปิ้งย่างแล้วก็ปูดองกุ้งดอง ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่าเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าถ้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เราก็จะกินปูดองกุ้งดองก็ได้หรือจะกินแบบเอ่อซีฟู้ด steam ก็ได้ต่างๆเลยแบบนี้อ่า
ได้หมดเลย
อืมเครื่องดื่มที่นี่ไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับก็คือจะต้องสั่งแยกนะเขามีขายแยกแต่ว่าราคาเนี่ยปกติ ตอนนี้อาหารแบบพร้อม พร้อมให้เรากินแล้วบอกเลยว่าโคตรน่ากิน คือแบบอะไรอะมาอะไรอะ อะไรขนาดนี้อะ คือปกติปิ้งย่างอย่างเดียวก็น่ากินแล้วนะมาเจอไอซีฟู้ดนึ่งเนี่ยโอ้โห สุดๆเข้าไปอีกพี่การเขามาฝากหยิบซีฟู้ดโอ้โหมอสเขาจะปรับเราปะเนี่ยมอส ให้น้องมอสไปตักซีฟู้ดมาน้องมอสตักซีฟู้ดมาอลังการมาก อย่างที่เขามาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่มีสามแบบนะมีซีฟู้ดมีเกาหลีอีกสองแบบข้าวเม่าชิมหมดแล้วข้าวเม่ารู้สึกว่าเกาหลีรสจัดไปสำหรับข้าวเม่า เพราะเออเพราะว่าหมูอ่ะมันเหมือนหมักมาแล้วบางทีอ่ะพอจิ้มเข้าไปมันแบบมันรสมันเยอะเกินแต่ว่าซีฟู้ดดีจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นแบบปูไข่ดองแล้วก็เป็นกุ้งดองด้วยคุณผู้ชมครับเราจะมาเริ่มกินประเดิมจากหมูสามชั้นก่อน อันนี้เป็นหมูสามชั้นหมักโคชูจัง นี่อันนี้คือหมูสามชั้นเนาะหมักโคชูจังที่เราปิ้งมา ห่อผักลงไป กับกิมจิ อืม อืม อร่อย
ไม่ต้องใส่ซอสเลยเลย
เขามาว่ามันหมักมาแล้วลองกินก่อนไม่ใส่ซอส เขากินไม่เป็นแบบที่เขาแบบ เขาจะเอาอันนี้ใช่ไหมมาวางไว้ที่ปากแล้วก็เอาหมูยัดเข้าไปแบบนี้ อืม ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่เรากิน ห่อที่มือ อ่ะเราลองกินซีฟู้ดนึ่งเขา โอ้โห หอยแบบเปลือกใหญ่มากนี่ หอยเปลือกเท่านี้ หอยนี่นะเปลือกเท่านี้หอยเปลือกเท่านี้นะ อยากจะนี่เอาให้ดู หอยเปลือกเท่านี้เลยนะคุณผู้ชม คุณหลอกดาวนะ <laughs> คุณหลอกดาวมากเลยนะ หอยเปลือกใหญ่มากเอาดีๆอ่ะเราจะให้พี่การชิมเพราะว่าเป็นเอ็กซ์เพรสทางด้านหอยอยู่แล้ว ยิ่งช่วงเมาๆนี่จะกินเก่งแหละหอยอ่ะ
เล็กไปหน่อย
เล็กไปหน่อย ลองอันนี้อันนี้ดูใหญ่ขึ้น แต่เขาว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดีมากเลยนะ ระวังหกค่ะ อร่อยไหม คุณหอยเล็กไปอ่ะ นี่อาจจะต้องเอามารวมๆกันหลายๆตัวเพื่อกินคำเดียว อ่านี่สองตัว จิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดดีมากซีฟู้ดแบบรู้เลยว่ามะนาวแท้ อืม ใช้คำว่าใช้ได้นะ ใช้ได้เฉย หอยเชลล์ อืม เขามีชีสให้ด้วยอ่ะนี่หอยเชลล์เนาะ หอยเชลล์อยู่นี่เห็นหอยเชลล์ไหม อ่านี่เราลงมาจิ้มชีส เดี๋ยวนะ โอ้โห เอาดีๆ ม้วนก่อนม้วนม้วนม้วน อร่อยอันนี้อร่อย เป็นชีสซอสมะเขือเทศแล้วก็โคชูจัง จิ้มจิ้มลองจิ้มลอง
ร้อนไหม ร้อนไหม
อะไรนะ
มันร้อนไหม
มันนิดนึงร้อนนิดนึง
อืม โคตรดีเนี่ย
โคตรดีจริงๆคือ อ่ะสามชั้นโคชูจังเนี่ยนะคุณผู้ชม มาตรฐานก็เป็นโคชูจังเป็นสามชั้น กินกับผักกงผักกาด อืม แต่ว่าซีฟู้ดนึ่งอ่ะ โอ้โหดีมาก ดีแบบอะไรขนาดนั้นน่ะ ดีคือดีอันนี้นะเนี่ย ที่บอกว่าดีเนี่ย เขาเป็นเหมือนว่าชีสแล้วก็เป็นเอ่อ โกจูจังแล้วก็เป็นแบบ ซอสมะเขือเทศ ผสมกัน ในกระบะซีฟู้ดมันก็จะเป็นหอย เป็นปูเป็นกุ้ง มีแบบว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ เต้าหู้ปลา แล้วก็มีเล้งด้วยงงมากทำไมมีเล้งแต่มีเล้งด้วยนี่เล้งแบบนี้มีเล้ง เล้งด้วย อาหารค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมครับก็ถ้ามาแบบต้องทยอยสั่งหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่หมดนะ แต่ในส่วนตัวเราคิดว่าหมดเพราะว่าเรามากันหลายคนภายในร้านปกตินั่งกินอยู่ก็จะมีการเปิดเพลงนะแบ็คพงแบ็คพิงตลอดเวลาแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าเราขอให้เขาปิดนะคะไม่งั้นเราจะโดนลิขสิทธิ์เพราะว่าเคลมเก่งสุดแล้วเพลงเกาหลีเนี่ย พวกนี้เป็น all you can eat นะครับสั่งได้เรื่อยๆ ไม่หมดปรับนะคุณผู้ชมครับก็เอ่อปูตัวละ สองหมื่น กุ้งตัวละ หมื่นห้าพัน จริงๆร้านนี้กำไรมาจากการปรับของเหลือหลอกหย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 อก พร้อมแล้ว อ่า เริ่มต้นจากปูก่อน นี่ปูก็เป็นปูม้าคุณผู้ชมครับแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็น จิ้มลงไปอย่างนี้จวบจวบ อืม อืมอร่อย ชิมชิมชิม ปูสดแล้วก็ มีการหมักมาเค็มๆพอประมาณคุณผู้ชม เออแต่อร่อย อุ้ย ระวังหกค่ะ เอาจริงนี่มากิน ปูอย่างเดียวคุ้มแล้วนะเนี่ยคนชอบกินอ่ะ อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะสด คุณผู้ชม รีวิวคราวนี้ มาเอง จ่ายเองแล้วก็ไม่ได้บอกร้านล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าป้องพูดไว้ก่อนป้องกันดราม่าคราวที่แล้วแบบแอมมี่โดนแบบด่าว่าแบบอวยเยอะอะไรเงี้ย สดจริงๆนะปูม้าที่มากินอ่ะนี่ ไข่อย่างนี้เลยนี่แล้วเราก็จ้วงลงไปจุบ อืม โอ้โห ปูสดจริงๆนะคุณผู้ชมในส่วนของกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ ร้านนี้ก็ ไม่ได้แกะเปลือกมาให้เงาแต่ทำไมเราแกะเองก็ได้ นี่อันนี้เป็น กุ้งดองซีอิ๊วก็จะประมาณนี้ มา เป็นไงบ้าง
เด้งดึง อร่อย
ตัวไม่ใหญ่มากตัวพอประมาณคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้แกะเปลือกมาให้ก็ แต่แกะเองไม่ยากนะ แกะเองง่ายอยู่ อืม อืมเลยอ่ะ หมูกุ้งดีนะ ขอกุ้งอีกคำหนึ่ง อืม อืม
อร่อย
อร่อยปูอ่ะมีไข่ทุกตัวเลยแล้วก็สดมาก อืม อืม เอาจริงมากินที่นี่นะ หมูข้าวเม่าเฉยๆ ข้าวเม่าว่าซีฟู้ดปังกว่าใครอยากกินหมูก็กินอ่ะคุณผู้ชมไม่ห้ามแต่ว่า ใจข้าวเม่านะ กินซีฟู้ดปังกว่า จะปิ้งจะย่าง จะนึ่งหรือว่าจะเป็นแบบ ปูไข่ดองกุ้งดองอะไรเงี้ย ดีกว่าเยอะ หมูแบบปกติ อืม อร่อย คือเอาจริงน้ำจิ้มที่นี่ชอบเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ นี่ อืม อร่อย สันคอก็อร่อยนะดีๆ เป็นไง
เป็นแบบ ใส
ใสๆแล้วรสชาติ เหมือนแกงส้มอ่ะ
ๆใช่
เหมือนแกงส้มอ่อนๆไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ เต้าหู้ปลาเต้าหู้ปลา จิ้ม อร่อยดี แต่เหมือนไม่ค่อยนุ่มไม่ค่อยหยุ่นป่ะนุ่ม
ร้อนแน่เลย
ๆร้อน
น้ำจิ้มมันไหน
ซีฟู้ด เป็นไง อร่อยนะ
อ่ะ
แต่ว่า แป้งเยอะไปป่ะ
มัน มันก็แปลกๆดีนะมันไม่เละอ่ะ
เออ อืม
แล้ววันนี้คืออันนี้ดิ
เนาะ คุณผู้ชมวันนี้ หมูปกติ ซีฟู้ดอะไรอย่างอื่นอ่ะปกติหมดเลยแต่ที่เขามาชอบอ่ะคือ กุ้งดองซีอิ๊วกับปู ดังนั้นถ้าใครตั้งใจมากินอ่ะ แบบกุ้งกับปูเลยนะ อาจจะไม่ต้องสั่ง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ สั่ง สามร้อยเก้าสิบเก้า มากินกุ้งกับปูก็ได้เออ เพราะว่ากุ้งกับปูนี่ดีจริง อย่างอื่นแบบ ปกติอ่ะ แต่ว่าได้ความแบบถ่ายรูปสวยนะสตอร่งสตอรี่คือนะ ปังปังแต่ปูดีปูดีจริงๆมีไข่ทุกชิ้น อืม ก็คือใครตั้งใจมากินเป็นปูไข่ดองอ่ะ ใครตั้งใจมากินปูกินกุ้งโดยเฉพาะ สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้อยู่แล้ว เอาจริงๆ คุณผู้ชมครับ รัชดาซอยสามเนี่ยนะ มีร้านบุฟเฟ่เกาหลีสองร้าน ร้านนี้กับร้านอีกร้านหนึ่งคือร้านแน่แน่
อ่า
อันนั้นน่ะ อาหารเกาหลี ปิ้งย่าง กิมจิ อร่อยมากๆ อร่อยแบบโอ้โหตายคำว่านี่ถวายหัวให้เลย อร่อยจริงๆ แต่ว่า ร้านเนี้ย จะโดดเด่นในเรื่องของปูไข่ดองกับกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี ซึ่งเป็น all you can eat จุดเด่นอะเพราะว่าปกติพวกปูพวกกุ้งอะไรเงี้ยมันแพงใช่ไหม ดังนั้นถ้าใครชอบคุณผู้ชมลองชั่งน้ำหนักเอาว่าชอบกินอะไรมากกว่ากัน เพราะว่า ละแวกเนี้ย มันเป็นละแวกของกินอร่อย Shall We Meat นะคะคุณผู้ชมร้านเปิด สิบเอ็ด โมง ปิด สาม ทุ่ม เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์จะปิดรับบัตรคิวตอน ห้าโมงเย็นหรืออย่างไรจำไม่ได้ไม่มั่นใจลองดูในเพจ ซึ่งเดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ด้วยนะ ใครอยากลองปูไข่ดอง กุ้งดองเกาหลี แบบไม่อั้น all you can eat มาลองได้คุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมจะทานอาหารเกาหลีหรือปิ้งย่างเป็นพิเศษ เขามาแนะนำเดินข้ามฝั่งไปอีก ซอยหนึ่งจะมีแน่ๆอยู่ ซึ่งอันนั้น เขามาถูกใจกับปิ้งย่างมากกว่าเพราะว่ากิมจิอร่อยมาก กิมจิมีให้เลือกแบบ สี่ห้า อย่างนะ แต่ร้านนี้ปูไข่ดองกุ้งดองอร่อยมากนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วย แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วย คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย บับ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 